สวัสดีค่ะเพื่อนๆช่องวาซาจ้า หวังว่าทุกคนคงสบายดีนะคะ วันนี้จะมาทำน้ำพริกแจ่วปลาร้าค่ะ ก่อนอื่นเราก็คั่วพริกก่อนนะคะ จากนั้นเราก็จะคั่วหอมกระเทียมค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะมาทำกันเลยค่ะ วันนี้อยากกินแจ่วปลาร้าค่ะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าเป็นยังไงจ้าเราคั่วพริกเสร็จแล้วเราก็จะมาคั่วหอมกระเทียมเลยค่ะ ถ้าจะให้ดีนะคะเพื่อนๆ เผาหอมเผากระเทียมเลยค่ะ ถ้ามีเตาถ่าน แต่ที่นี่ไม่มีเตาถ่านค่ะ ก็เลยต้องคั่วแบบนี้ค่ะ คั่วให้หอมนะคะ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนต่อไปจ้า ว่าเป็นยังไงค่ะเสร็จแล้วเราคั่วเสร็จแล้วเราก็จะโขลกพริก หอมกระเทียมที่เราคั่วนะทุกอย่างเข้ากันนะคะ เสร็จแล้วเราก็ใส่ปลาร้าลงไปโขลกค่ะ จากนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะต่อไปจะเป็นยังไงจ้า เราต้องนำไปโขลกก่อนนะคะ ใส่ปลาร้าใส่หมูสับแล้วก็เราก็จะมาทำกันต่อค่ะจากนั้นเราก็จะโขลกทุกอย่างให้เข้ากันเลยค่ะเพื่อนๆ แสงอาจจะบังนิดหน่อยนะคะ เดี๋ยวมาดูอีกทีค่ะ พริกหอมกระเทียมเข้าด้วยกันแล้วเราก็ใส่ปลาร้าโขลกไปค่ะ พอปลาร้ากับพริกเข้ากันเราค่อยใส่หมูสับลงไปค่ะ เดี๋ยวมาดูกันจ้าพอเสร็จแล้วจะเป็นยังไงค่ะค่ะเพื่อนๆหลังจากที่เราผสมพริกหอมกระเทียมปลาร้าหมูสับเข้าด้วยกันแล้วนะ เราโขลกเข้าแล้วนะ เราก็นำมาผัดกับหัวกะทิเลยค่ะ ใส่น้ำมันนิดหน่อยได้จ้า เนื่องจากว่ากะทิเขาเป็นกะทิกระป๋องค่ะ เราก็จะมาผัดกันเลยเดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าหน้าตาเขาเป็นยังไงค่ะ เดี๋ยวรอให้เขาเดือดก่อนนะคะ ค่ะเพื่อนๆหลังจากเราผัดเข้ามาได้สักพักแล้วนะคะ เราก็จะเติมกะทิลงไปให้หมดเลยค่ะ จากนั้นเราก็จะเคี่ยวเขาต่อค่ะ เดี๋ยวเรารอให้เขาเดือดก่อนนะคะ ค่อยมาปรุงรสจ้า พอใส่กะทิไปแล้วใส่น้ำล้างครกไปหน่อยหนึ่งค่ะ จากนั้นเราก็จะคนให้เขาแตกค่ะ ถ้าเราไม่คนเขานะคะ แล้วหมูเขาจะเป็นก้อนจะไม่อร่อยจ้ะ เราต้องให้เขาแตกค่ะ หรือเพื่อนๆจะทำเป็นปลาย่างก็ได้นะคะ ไม่จำเป็นต้อง ปลาย่างก็อร่อยค่ะ โขลกไปด้วยกันแทนหมูค่ะ แต่ดิฉันใช้หมู เพราะปลาย่างหายากมากค่ะ ขนาดนี้นะคะ เราก็จะปล่อยเขาเดือดเลยค่ะ เดี๋ยวมาดูอีกทีจ้าว่าเป็นยังไงค่ะ ค่ะเพื่อนๆ หลังจากแจ่วของเราเดือดแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็มาปรุงรสเลยค่ะ ดิฉันแอบชิมไปแล้วค่ะ เราก็จะเติมเปรี้ยวนะคะ แล้วแต่เพื่อนๆนะคะ ดิฉันชอบเปรี้ยวนำ น้ำมะขามหรือว่าน้ำมะนาวก็ได้ค่ะ ผงนัวค่ะ จากนั้นก็ชิมเลยค่ะ ถ้าพอใจความเปรี้ยวของเรานะคะ ก็ลองชิมดูค่ะ เพื่อนๆขยำข้าวร้อนๆแกล้มผัก อร่อยมากค่ะ สุดยอดเลยค่ะ เสร็จแล้วล่ะคะ เราท้ายสุดเราก็จะเติมผักชีไปเลยค่ะ ใส่ผักชีไปเลยค่ะ เราก็จะคนๆให้ผักชีเขาสลดนิดหน่อยนะคะ เสร็จแล้วปิดไฟได้เลยจ้า เดี๋ยวมาดูอีกทีค่ะว่าเป็นยังไงจ้า ค่ะเพื่อนๆ แจ่วปลาร้าของเราก็เสร็จแล้วนะคะ ทานแกล้มกับผักค่ะ เมนูนี้นะคะ ทานผักเยอะๆค่ะ จะอร่อยมาก ข้าวเหนียวร้อนๆ หรือว่าข้าวสวยก็ได้ค่ะ ผักของเราก็จะมีถั่ว มีแครอท มีแตงกวา มีมะเขือเทศ ผักกาดขาว ใบโหระพาผักชีค่ะเพื่อนๆ เป็นไงบ้างคะ ผักมาเป็นสวนเลยค่ะ มาทานด้วยกันจ้า ขอบคุณที่ติดตามรับชมจ้า โอกาสหน้าเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ